เส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา Gap between train and platform.
ตอนนี้เรากำลังจะไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับทุกคนก็เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้านะการนั่งรถไฟฟ้าก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับมาที่เตาปูนนะครับ มาลงสถานีเตาปูนหลังจากออกจากรถปุ๊บเนี่ยเดินตรงมาด้านในตามที่เราพาเดินมาได้เลยนะครับพอเดินตรงมาด้านในนี่ มันจะมีเป็น บันไดเลื่อนเขาจะเขียนว่าไปชานชาลาสายสีม่วง ให้เราเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชานชาลาสายสีม่วงเพื่อที่จะนั่งรถไฟสายสีม่วงต่อไปเราใช้บัตรเดียวกันกับ สายสีน้ำเงินได้เลยนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นสำหรับบุคคลทั่วไปนะเป็นสายสีน้ำเงิน หรือว่าถ้าใครหยอดที่ตู้ก็คือหยอดจากจุดที่เรามาเนี่ยแล้วก็หยอดไปที่สถานีบางใหญ่ได้เลยนะครับ เราจะต้องไปฝั่งด้านซ้ายมือนะ ไปคลองบางไผ่เพราะว่าสถานีเป็นสถานีแรกนะครับเดี๋ยวไปคลองบางไผ่เป็นสถานีแรกของ เอ่อสายสีม่วงนะครับ เราเดิน โอ้เห็นไหม สายสีน้ำเงิน อยู่ฝั่งด้านนู้นไปเดี๋ยวเรารอขึ้นรถ
สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน Next station บางซ่อน สถานีต่อไป สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี Next station Nonthaburi Civic Center. สถานีต่อไป สถานีไทรม้า Next station ไทรม้า
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการเดินทาง ไม่ยืนหันหน้าเข้าหากัน งดการพูดคุยขณะอยู่ในขบวนรถ สแกน คิว อาร์ โค้ดไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากรถไฟ ขอบคุณค่ะ
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่ Next station สามแยกบางใหญ่ สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ตอนนี้เรานั่งมาถึงที่สถานีตลาดบางใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ ด้านล่างกัน ก็มาเดินลงประตูทางออกที่สี่นะครับและเช่นข้างหน้าเป็นเขียนว่าเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ใกล้ๆ เนี่ยเดี๋ยวเดินลงบันไดเลื่อนตรงนี้ไป เดินตรงไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะเจอเซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะครับ ขากลับก็เหมือนกันนะขากลับก็มาขึ้นที่สถานีตลาดบางใหญ่แล้วก็นั่งไปลง ที่สถานีเตาปูนนะครับ หลังจากนั้นก็เดินลงไปด้านล่างเพื่อไปต่อรถสายสีน้ำเงินไปสถานที่ต่างๆของเราได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่ว่าใครอยู่ที่บริเวณไหนจะไปตรงไหนของสายสีน้ำเงินก็ต่อไปสถานีนั้นๆนะครับ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินลงไปหน่อยนึงก็จะถึงละ ก็คือใช้เป็นบัตร mrt แบบนี้นะครับบัตร mrt ตรงนี้ใช้ได้ทั้งสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงนะครับหรือว่าถ้าใครหยอดนะหยอดเป็นเหรียญเนี่ยก็เลือกสสถานีปลายทางได้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ออกไปสถานีด้านนอกกัน ใช้การแตะนะ คน อ่ะ ไป ไปแล้วก็เดี๋ยวเดินไปด้านนี้ นี่ตรงนี้เขามีตู้สายสีม่วงเนี่ยสามารถหยอดเหรียญตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เดินตรงไปด้านหน้าเรื่อยๆ เนี่ยเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ข้างหน้าของเรานี่เอง มาง่ายๆนะทุกคนมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับถ้าใครอยู่บริเวณระหว่างสายสีม่วงก็คือนั่งสายสีม่วงมาลงที่สถานีตลาดบางใหญ่ได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยู่แบบสายสีน้ำเงินอะไรเงี้ย สายสีน้ำเงินก็ นั่งจากสายสีน้ำเงินสถานีต่างๆเนี่ยมาลงที่สถานีเตาปูนนะครับแล้วก็ต่อ สายสีม่วงมาที่สถานีตลาดบางใหญ่ได้เหมือนกัน นี่ เซ็นทรัลเวสเกตถึงแล้ว นอกจากว่าจะมีเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ด้านซ้ายมือนะเนี่ยเขามีอีเกียอยู่ข้างในด้วยนะ ข้างในเนี่ยอีเกียใหญ่มาก แล้วก็ ถ้าฝั่งด้านขวามืออันนี้ก็จะเป็นตลาดบางใหญ่นะครับ บางใหญ่ซิตี้ นี่แหละประมาณนี้แหละที่แบบ คือเคยมีคน ถามว่าแบบ เวลาที่เราจะไป สถานีบางใหญ่เอ่อไปเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงต้องไปยังไงบ้างนะครับก็เลยถ่ายเป็นแบบคร่าวๆให้ดูว่ามาประมาณนี้นะ แต่ว่า ค่ารถไม่แน่ใจอะประมาณ ถ้าแบบ เขา น่าจะประมาณสี่สิบ ถ้าสายสีม่วงอย่างเดียวก็น่าจะประมาณแบบสี่สิบบาทอะไรประมาณนี้มั้ง แต่ว่ารู้สึกว่าที่เรามาสอง สอง สายเนี่ยนะครับ จากบ้านมาเนี่ยน่าจะหมดประมาณแบบ เจ็ดสิบบาทได้อะ ถ้าใครแบบต้องการความสะดวกสบายรวดเร็วเนี่ยก็มารถไฟฟ้าได้แต่ว่าถ้าแบบใครที่จะ เอ่อไม่สะดวก จ่ายเงินเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ แบบเกือบเกือบร้อยอย่างเงี้ยก็มารถตู้ได้ รถตู้แบบตาม สถานีต่างๆเขาก็จะมีแบบเขียนเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีเขียนอยู่ก็นั่งรถตู้มาก็ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในเซ็นทรัลเวสเกตไปเดิน ซื้อของ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้บริการมาก่อนนะครับ เผื่อ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วยังไม่เคยใช้งานรถไฟฟ้าเนี่ยจะได้เป็นแนวทางในการที่จะเดินทางมาเซ็นทรัลเวสเกตได้นะครับนี่เลยนะฮะ เซ็นทรัลเวสเกต ไป ขากลับก็เหมือนกันขากลับก็คือออกมาจากตรงนี้แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่สถานีตลาดบางใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็เลือก ถ้าสมมติแบบกดเป็นเหรียญนะ สามารถที่จะเลือกเป็นสายสีม่วงหรือสายสีน้ำเงินก็ได้ถ้าเราจะลงตรงบริเวณสายสีม่วงเราก็เลือกสถานีของสายสีม่วงนะครับแต่ว่าถ้าเราจะลงสายสีน้ำเงินเราก็เลือกสายสีน้ำเงินแล้วก็เลือกสถานีปลายทาง หลังจากนั้นก็นั่งรถไฟฟ้าไปไปลงที่สถานีเตาปูนแล้วก็เดินลงไปด้านล่างแล้วก็ไปรอรถ สายสีน้ำเงินไปสถานีปลายทางที่เราจะไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นรถเอ่อสายสีม่วงนะครับที่สถานีตลาดบางใหญ่ ก็จะนั่งรถกลับไปสถานีเตาปูนนะครับ เนี่ยพอเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บด้านซ้ายมือจะไปสถานีปลายทางคลองบางไผ่นะครับเราก็ต้อง เดินมาทางด้านขวามือเพื่อไปสถานีเตาปูนเนี่ยเขาจะเขียนว่าไปเตาปูนนะครับให้เรามารอรถฝั่งขวามือนะ เดี๋ยวพอ รถมาเราก็ขึ้นรถไฟจากตรงเนี้ยไปลงเตาปูนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ สถานีตลาดบางใหญ่ นี่ก็เป็นการพามา เซ็นทรัลเวสเกตนะครับด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เผื่อใครจะมาเดิน เซ็นทรัลเวสเกตมาเดินโฮมโปรเดินอีเกียอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยบิ๊กซีเขาอยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วก็มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นการพามา เซ็นทรัลเวสเกตนะครับด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เผื่อใครจะมาเดิน เซ็นทรัลเวสเกตมาเดินโฮมโปรเดินอีเกียอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยบิ๊กซีเขาอยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วก็มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีนะครับ นี่เลยนะครับ
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ